ปริญ ปริญ TV จ้าเอ๋
จ๊ะเอ๋วันนี้เป็นปินมีของเล่นมาอีกแล้ว มันคืออะไรคะ เม็ดบีดเหรอ
ใช่ค่ะ
เม็ดบีดใช่ไหมคะ โอเค
ใช่ค่ะ
มา โอเคค่ะ คุณแม่แกะให้ลูกเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
มาแกะเลย ไม่ถ่ายเลย อ๋อ นี่นะคะ มันคือลูกปัด หาวซะ เอาไหม
เราจะ
เป็นเฉยๆ อ๋อ มันคือลูกปัดนะคะ เอามาเรียงบนแท่นใช่ไหมคะ ให้เป็นรูปต่างๆ
ใช่ค่ะ
นี่ลูกปัด
เอาแกะอันนี้ก่อนเลย
โอเค มาเรามาเรียงลูกปัดกันเลยค่ะ เป็นรูปสวยๆ โอเค ลูกปัดที่เราแกะถุงมานะครับ ก็เรียงใส่ถาดที่เขามาให้นะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวปินก็จะค่อยคีบใช่ไหมค่อยๆคีบมาเรียงบนถาดนี้นะคะ แต่งเป็นหน้าต่างๆนะคะ
นี่อันนี้มันแตกเลยอันนี้
โอเคค่ะ อันนี้ก็คืออควาบีทนะคะ อันนี้เป็นถาดวางเม็ดบีดนะคะ
เดี๋ยวปินจะฉีดน้ำค่ะ
อันนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่ก็คือรูปแบบที่เมื่อกี้จัดเรียงใช่ไหมก็คือรูปนี้ รูปนี้เลย รูปนี้เลย อุ้ย นี่รูปนี้เลยนี่
รูปอะไรอ่ะ
ตามแบบเขา
รูปอะไร
ไม่รู้
ใบโพธิ์เหรอ
เอามาให้ปินเอา
อ่าฮะใบโพอ่ะ
มาให้ปิน
วิธีการก็คือจะต้องใช้
ฉีด
สเปรย์น้ำเปล่านะคะ ฉีดฉีดฉีดลงไป มีแรงไหมมีแรงไหม
ต้องสูง
มา เดี๋ยวป้าลองฉีดให้ ฉีดไปแล้ว ไม่รู้ฉีดเยอะเปล่า
พอแล้วพอแล้ว
โอ้โห เฮ้ย มันเริ่มพองๆแล้วนะ
อะไรมันฉีดยัง
ว่าไหม
ไม่ใช่
ไม่ทันไรพองเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้ฉีดเยอะเปล่า แต่ป้าฉีดไปเมื่อกี้พอสมควรเลย
ต้องรอให้มันแห้งค่ะ
รอให้มันแห้งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันจะติดเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้
เดี๋ยวมันก็จะหลุดมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยใช่ไหม
แซะ ใช่ค่ะเราจะเอาอันนี้แซะแซะไป
อ๋อ เอากระดาษเนี้ยแซะออกมาเป็นแผ่นได้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะเอาไปแจกเพื่อนได้เลย
จริงป่ะ
จริง
เหรอ
จริง
จริงป่ะ
จริงค่ะ
โอ้โห นี่ปรมาจารย์ด้านของเล่นเลยนะเนี่ย ป้าไม่รู้เลยนี่ใครปินสอนป้าเนี่ยตอนแรกป้าไม่รู้เรื่องเลย
ก็ใช่ไง
โอเค อันนี้เราพ่นน้ำเสร็จแล้วไหมฮะ เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ไหนลองจับดิมันแห้งยัง เฮ้ย แห้งแล้วปิน
เฮ้ยมันแห้งแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราก็มาแซะออก เฮ้ย เมื่อกี้ปินยกขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ ลองแซะดูดิ นี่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 อ่ะ ลองแซะ นี่ โอ้โหเป็นรูปได้เลยค่ะ
เอามาพักก่อนพักก่อนพักก่อน
เป็นเบเกอรี่
กินทำเลยทำเป็นลายอะไรอยากทำลายอะไร
โอเคเฮ้ยใช้ได้อ่ะนี่นะคะรูปต่อไปที่เราจะทำนี่รูปนี้รูปนี้ กับรูปนี้ โอเคนะ
เอาน้ำมาก่อน
มีอันไหนสวยๆนะอันนี้ก็สวยโอเค3อันเลยท่านี้ ปิดเสียงก่อน นี่นะ ฐานเราเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วรับรูปนี้ นี่เสร็จแล้วปิน รูปนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม กับรูปนี้เรียงเสร็จแล้ว
ฉีดก่อน
โอเคยังไม่ฉีดยังไม่ฉีดเดี๋ยวเราจะทำ4อันรวดเลย โอเคไหม
ฉีดทีเดียว
ฉีดทีเดียวดีไหมคะ
เดี๋ยวให้ปิมฉีดให้หมดเลยโอเคไหม
โอเคค่ะ ทำอะไรปิน
เติมสีชมพู
อ๋อมาเติมเม็ดบีดให้ป๊าป๊าเหรอ นี่ เราทำ เค้ก เกือบจะครบ4ก้อนแล้วอันแรกที่ทำตัวอย่างเสร็จไปแล้วนี่วางบนจาน
ปัง
ตอนนี้ได้3ก้อนเสร็จแล้วมาเรียงกำลังทำก้อนที่4นะคะนี่กำลังวางเรียงเม็ดบีดนะคะ และแล้วก็ถึงเวลาแห้งเรียบร้อยนะคะ
ค่ะเดี๋ยว
ถึงขั้นตอนแคะ ออกจากแบบ ปินปินก็จะแกะแบบ นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วแห้งแล้วนี่เห็นไหมโอเคมาวางไว้บนจานนี่เลยค่ะ แข็งไหมไหนป้าลองจับดูดิ เฮ้ยแข็งติดกันนะ
มันเหนียวอ่ะตรงนี้
ต่อไปแคะแคะ นี่
ป้าถือสิ
นี่นะ โอเค
พอก่อน
นี่เค้กสตรอเบอรี่ใช่ไหม โอเคมาไว้วันนี้มาไว้วันนี้ ไว้ตรงฐานนี้ก่อน ปินครับ ป๊าทำ
นี่สเกต
ตัวนี้เนซึโกะ แต่นี่มัน นี่พอใช้ได้ไหมพอใช้ได้ไหม
เหมือน ใช้ได้ค่ะ
พอใช้ได้นะสีดำไม่มีเนาะ เลยเอาสีม่วงมาแทนเป็นไงปินถูกใจไหม
เกิดใจค่ะ
โอเคนี่
เดี๋ยวมันจะลงร่องหนี เนี่ยมันลงร่องแล้ว
ฉีดให้มันเปียกๆเยอะๆ
กระจายเลย
มันจะได้จับตัวกันดีๆ
ตรงแขนน่ะ อุน้ำกระเด็นเลยอ่ะ อุน้ำกระเด็น
โอเค ป้าเดี๋ยวเรารอให้แห้งนะคะ เอาฉีดนิด โอเคเดี๋ยวเรารอให้แห้งนะคะ นี่เนซึโกะเราแห้งแล้วนะคะหลังจากที่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งมาปินแคะเลย
ตอนนี้
แคะเลยค่ะ ตึ๊ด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  นี่ออกแล้วออกแล้ว
ได้ได้ได้
เอามือออกมือออกมือออก
ได้ได้ได้
นี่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 
ได้อยู่ได้อยู่
นี่ โอเค เรียบร้อยนะคะเนซึโกะเอาไว้บนกระดาษนั่นแหละค่ะ นี่ โอเคสวยงามนะคะ บาก็ จินตนาการเอาเองไม่รู้เหมือนเปล่า ดูเนซึโกะดิเหมือนไหมปิน
เหมือน
พอได้เนาะ
พอได้
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด subscribe
กด Subscribe เพื่อ
ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
บายบายจ้า โอเคค่ะ
บ๊ายบาย